Felt.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะปอจะมาเฉลยคำตอบค่ะ ซึ่งคำถามที่ปอจะมาพูดต่อไปนี้นะคะ เป็นคำถามที่หลายปีมากๆแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปนี้เลยค่ะ ทุกคนคลิปนี้เลยนะคะ คือปอเนี่ยยังเห็นคนเนี่ยไปเม้นเรื่อยๆเลยนะคะว่าไหนล่ะพี่หนูโดนหลอกหรอหรือพี่โกหกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะทุกคนปอจะพาไปดูเฉลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วทำไมถึงมีในคลิปของปอนะคะ คือปอคิดว่าบางคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะ แต่ว่าซะส่วนใหญ่เนี่ยคือไม่รู้นะ อย่างเช่นคอมเมนต์ล่าสุดนะคะ เมื่อ 4 วันที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าทำไมไปถึงแล้วไม่เจอเลยค่ะพี่ปอ แล้วก็คำถามเมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะคะ ก็ยังมีคนเมนว่าหนูไม่เห็นบ้านค่ะ แล้วก็หนูหาไม่เจอทำไมหนูไปแล้วไม่มีบ้านคะพี่ พี่หลอกหนูปะเนี่ยนะคะ แล้วก็มีคนพิมพ์อย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะปอเนี่ยลงไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังแมสอยู่นะคะ ยังมีคนเนี่ยเข้ามาดูเรื่อยๆ แล้วก็เม้นถามเรื่อยๆนะคะ มารวมตัวกันตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าปอจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเฉลยกันนะคะไอ้บ้านที่มันอยู่ตรงกลางทะเลเนี่ยปอจำไม่ได้ว่าเราต้องวาร์ปไปตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวปอขอลองวาร์ปดูก่อนก็แล้วกันนะคะคือมันจำไม่ได้ไงแก คือบ้านหลังนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงเกาะกลางทะเลเลยนะคะ แล้วก็มันคือบ้านหลังที่2ของเรานะคะ ทุกคนเฮ้ยเหมือนเราจะเจอแล้วเลยอะทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ดิ ที่นี่ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นเกาะอื่นปะเอ๊ะหรือว่าที่นี่วะทุกคนปอก็ไม่แน่ใจนะคะ หรือว่ามันคือเกาะนี้เลยค่ะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยว่าไม่มีบ้านหลังที่2ของเรานะคะ แต่ว่านี่แหละจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมันคือการใส่ ID เข้าไปนะคะ มันไม่ได้มีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเฉลยนะคะว่า ID ที่ปอใช้ในคลิปนี้เนี่ยเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยคืออันไหนนะคะ สามารถพิมพ์ตามปอได้เลยนะคะ ทุกคน ไปค่ะ ไปดูบ้านหลังที่2ในความลับกัน นี่ มาจากช่องนี้เลยนะคะ นี่แหละ ID นี้แหละค่ะ คือ ID ที่ปอใช้ในการทำคลิปนี้นะจ๊ะทุกคน โอ้โห คือปอเนี่ยเข้าใจว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าในคลิปนี้เนี่ยมันคือการใส่ ID นะคะ แต่ว่าบางคนคือไม่รู้จริงๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ปอมาเฉลยให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ คือจะบอกว่าเหตุผลที่มันคือบ้านหลังที่2ของเราก็คือทุกอย่างนะคะโครงสร้างการตกแต่งนี่คือแบบว่าตรงเป๊ะๆกับบ้านหลังแรกของเราเลยนะคะ ก็เลยทำให้เป็น คลิปที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ไปค่ะเข้ามาดูในบ้านกันนะ คือในบ้านเนี่ยอาจจะมีการตกแต่งที่ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะคะ แต่ก็คล้ายอะ่ะ แล้วก็เหมือนมากๆเลยนะเว้ยทุกคน อันนี้คือเป็นห้องของเราค่ะ เหมือนมากอะ่ะ ดูตอนนี้นะคะ เราเนี่ยมีบ้านฝาแฝดค่ะ อยู่เกาะกลางทะเลด้วยนะคะ ดูสิคะว่าเวลาที่เราเนี่ยนั่งขี้อยู่ใช่ปะก็จะเห็นวิวด้านนอกค่ะ เป็นไง feel good นะคะ <laughs> แล้วก็ไปดูห้องน้ำกันเนาะและนี่คือห้องน้ำค่ะ คือห้องน้ำนี้เนี่ยพื้นนะคะ อาจจะไม่ได้เหมือนกับบ้านหลังแรกของเรานะ แต่ก็โดยรวมแล้วคือดีมากนะคะ ดูสิคะ ยืนแปรงฟันไปแล้วก็มองวิวข้างนอกไปนะคะ คือแบบดีมากเลยนะจ๊ะ ทีนี้เราไปดูห้องพ่อแม่กันดีกว่านะจ๊ะ โอ้โห โคตรเหมือนเลยอะทุกคนดูดิ ปกติแล้วเนี่ยจะมีเงินนะคะ วางอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ID นี้เนี่ยคือ ID ที่ สร้างมาเพื่อให้เหมือนเท่านั้นนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะ เป็นโซนห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็สวยเกินค่ะ คือแบบเหมือนมากอะคือแบบว่าเหมือนคัดลอกแล้วก็วางเลยนะคะ คนสร้างเก่งมากค่ะ ทุกคนเลิศนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไงอึ้งไหมหลังเนี้ยก็คือจะไม่มีห้องบนชั้นดาดฟ้านะคะ คือจะมีแค่ชั้นเดียวเลยค่ะ คือถ้ามีลานจอดรถหน้าบ้านนะ คือใช่เลยคือเป๊ะเลยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวปอจะแปะนะคะ พิกัด ID เนี่ยไว้ให้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคะ คือถามว่าทำไมตั้งนานพี่เพิ่งจะมาทำคลิปเฉลยคะก็เป็นเพราะว่าปอเนี่ยเพิ่งมาเห็นการแจ้งเตือนนะคะ ที่เกี่ยวกับการคอมเมนต์คลิปนั้นค่ะ ก็เลยไปลองเลื่อนอ่านดูเนาะก็คือเจอคำถามเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยไปหา ID มาค่ะ แล้วก็เจอจนได้นะคะ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยปอเนี่ยปรับนะคะให้เป็นกลางคืนค่ะทำให้บรรยากาศที่อยู่ตรงเนี้ยมันดูน่ากลัวนะคะ เดี๋ยวดูนะปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหม คือแบบแค่นี้นะคะ เราก็สามารถสร้างบรรยากาศให้บ้านหลังนี้เนี่ยมันดูน่ากลัวได้นะคะ ทุกคนคือถ้าจะให้น่ากลัวกว่านี้นะ คือต้องเอาคนเนี่ยมาใส่ในบ้านค่ะ ซึ่งเดี๋ยวปอจะมาทำให้บ้านหลังนี้นะคะ ดูน่ากลัวเนาะแต่ว่าตอนนี้คือฉันต้องการคนค่ะ ก็นี่เลย เอาพนักงานคนนี้นะคะ ไปเป็นตัวละครก็แล้วกันนะ สวัสดี ฉันขอยืมตัวเธอหน่อยแล้วกันนะจ๊ะว้ายกดผิดอ่ะไปกดกอดเฉยเลยค่ะทุกคนไม่ได้นะไม่ได้นะ อันนี้คือปอนะก็มาเฉลยทุกขั้นตอนเลยนะคะ ในการทำฉากให้มันดูน่ากลัวแล้วก็การปรับแสงนะคะ ทุกคนนี่เราวาร์ปกลับมาที่บ้านนี้แล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะมาทำให้ตัวละครผู้หญิงคนนี้นะคะ ดูน่ากลัวเนาะเริ่มจากการที่ทำให้ตาของเขาเนี่ยดูขาวโพลนเนาะปุ๊บเฮ้ยแค่นี้ก็ดูน่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าไม่พอค่ะ เราจะมาทำให้เขาเนี่ยอ้าปากนะคะ ปึ้ง ฮ่าฮ่าแล้วก็เพิ่มค่ะ เพิ่มน้ำตานะคะ ให้เป็นสีแดงนะคะ เลือกเป็นสีแดงค่ะ เพราะว่ามันจะมีหลายสีให้เราเลือกนะปึ๊บนี่เห็นไหม แค่นี้ก็คือเหมือนผีแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวปอจะมาลองใส่ลิ้นดูนะคะเฮ้ยเราได้ลิ้นมาแล้วจ้าทุกคน เป็นไงเลิศปะโอ้โห ผีปอบปะเนี่ย แล้วก็เราจะเอาเขานะคะกลับไปที่ตรงนี้ค่ะ ก็คือปอจะมาทำให้ดูเหมือนกับในคลิปนั้นเลยนะคะ คือเราเนี่ยต้องทำให้นางนะคะ เดินตามเราก่อนนะปึ๊บนี่เธอนั่งเก้าอี้หน่อยสิจ๊ะมานั่งมานั่งโอเคค่ะ พอตัวละครเนี่ยนั่งอยู่กับเก้าอี้แล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนท่านั่งเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวดูนะนี่คือมันต้องเป็นท่านี้ค่ะ มันคือท่าเดียวกับที่ปอเนี่ยใช้ในคลิปเลยนะคะ แล้วก็ปรับองศาเอานะคะ จากนั้นนะคะก็ปรับได้เลยค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะเฮ้ย ทุกคนดูดิเอาจริงๆนะ แค่นี้ก็ถือว่าน่ากลัวแล้วนะคะ คือถ้าเป็นในคอนเทนต์คลิปนี้เนี่ย คือเท่าที่ปอทำไปเนี่ย คือปอทำเกี่ยวกับว่าเจอคนตายในบ้านหลังที่2นะคะ ทุกคนแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ เอาจริงๆนะ แค่นี้ก็ถือว่าเราเนี่ยได้คอนเทนต์แล้วนะคะ โอ้โห วันนี้คือมาเฉลยจนหมดเปลือกเลยนะเนี่ยทุกคน ทีนี้ปอจะมาปรับให้ในเกมนะคะ มืดลงอีกค่ะอุ้ย ดูนี่สิคะ มีคนตายอยู่ในห้องครัวด้วยนะคะ สภาพของเขาเนี่ยคือลิ้นจุกปากละค่ะสาเหตุการตายเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เขาเนี่ยทำงานบ้านหนักเกินไปนะคะ ก็เลยมานอนตายอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้ดูสิคะทุกคน บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยใช่ไหมล่ะ คือถ้าเรามองจากมุมนี้เนี่ยปอว่านะที่ปอเนี่ยทำไว้เนี่ยก็คือถือว่าน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้ววันนี้นะคะปอก็มาเฉลยนะคะว่าปอทำยังไงนะคะ ถึงให้คลิปนั้นเนี่ยมันดูน่ากลัวแล้วก็ใช้ ID อะไรนะคะ ถึงมีบ้านหลังนี้ขึ้นมานะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะทุกคน คือไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆนะคะ ที่เคยเม้นถามเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านะว่าปอเนี่ยมาเฉลยแล้วนะคะก็หวังว่าจะมาเห็นกันนะอ่ะแล้ววันนี้นะคะ ทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้ความรู้ไปสักนิดนึงแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน